สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนครับผม ตอนนี้ก็เลิกงานครับยามแลง มาเป่ากองครับ เนาะ ผมก็เป่าแล้วก็สิจังซี่แหละครับ ประจำครับถ้าผมเป็นคนเป่าก็ เอาผ้าซุบน้ำนะครับ ปั่นหมาดๆก็เศษครับมันก็มีเศษฝุ่นละอองฝุ่น เนี่ยไอ้ตอนเราเป่านะครับมันก็มีนะครับ เช็ดออกดีกว่าก็ดีกว่าบ่เช็ดเลยนะครับ การดูแลเอาใจใส่มันแน่นะครับ ถ้าผมเป่าก็จังซี่ตลอดนะครับ ผ้าชุบน้ำเช็ด เช็ดในกองก่อนเช็ดในกองหน่อยก่อนแล้วก็มาเช็ดกองใหญ่ครับเช็ดกองใหญ่แล้วก็ เช็ดข้างในนี่ครับ จริงๆมันก็บ่มีหรอกครับแต่ว่าก็อยากเช็ด <laughs> กองใหญ่มัน ใส่กองอันนี้มันบ่เข้าอยู่แล้วครับ ลูกใน ลูกในพันแปดครับ นี่ลูกในลูกน้อย ลูกนอกลูกนอก เอ่อตีเพชรครับตีเพชรพันสอง ถ้า ถ้าเกิดว่าใส่ เอ่อ ของแท้อีซูซุเลยนอกในนี่โอ้ สี่พันกว่าแล้วกับเกือบห้าพันแล้วครับ เอาเรื่องอยู่ครับ เอาครับก็เป่าเรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวคลิปนี้ก็สิมาโซให้ฟังนะครับว่าเป็นหยังคือสิขายนะครับ เอาละครับพี่น้องก็ เออสิมาเว้าโซเลสู่ฟังนะครับโอ้เปิดแอร์ก่อนฮ้อน เป็นหยังคือสิขายนะครับกะ เดี๋ยวนี้นะครับมันบ่คือแต่ก่อนนะครับ เดี๋ยวนี้แล่นงานก็บ่ค่อยเหลือนะครับเพราะว่าราคาก็ลดลงต่ำแห้งนะครับ ลดหลายนะครับลดก็หลาย เฒ่าแก่ว่าซั่นเกิดเอาเกิดเอา นะครับ แมคโครออกมาออกมารถดำก็ ออกมา จนว่ารถดำใหม่ๆนี่บ่ฮู้จักเขาเด้ครับ บ่ฮู้จักเลย เพราะว่ามันหลายโพด จากรถไผเป็นรถไผ อันซุ่มเก่าๆแต่ดึกดำบรรพ์นี่เว้ย ตะกี้แล่นงานนะครับเหลือ หน้าแล้งก็เหลือ สี่หมื่น นะครับ เหลือเดือนละสี่หมื่นห้าหมื่นนะครับ เหลือนะครับหักน้ำมันหักหยังหักนั่นหักนี่หักค่ากินค่าอันนี้แล้วก็ เหลือประมาณนี้นะครับเดี๋ยวนี้ ให้หาเอาครับ คันบ่แม่นงานคันบ่แม่นงานรายเดือนคันบ่แม่นแบบ ว่าเขาจ้างเหมารายวันนี่จ้างก็บ่ได้นะครับคันงานรายเดือนนี่สูสีว่าสิได้อยู่ บางเที่ยก็จ้างเดือนละ ห้าหมื่นหกหมื่นจังซี่เฮาก็เติมน้ำมันเองบางเที่ยก็น้ำมันเขาจังซี่เฮาก็เหลือนะครับงานในไสงานมันก็บ่ค่อย แล่นหนักปานใด อ่าอีกอย่างผมก็ขับมาหลายปีแล้วครับ รวมๆที่ขับรถคันนี้ก็ แปด แปดปีครับรถคันนี้จะแปดปีอ่าเดือน เดือนกุมภานี่แหละ นะครับ ก็ปวดหลังครับผมปวดหลัง แบบปวดแบบปวดเรื้อรังนะครับมันปวดบ่เซาจักเที่ย ซึ่งผมเฮ็ดหลายอย่างนำ ได้สิไปขับรถไถขับรถเกี่ยวจังซี่มันก็ปวดสะสมนะครับ แต่ว่าหลักๆก็นั่งตลอดเลยก็คือขับหกล้อนี่แหละครับ ขับหกล้อนี่ได้นั่งตลอดมันก็ ค่อนข้างที่จะ ปวดนะครับ ยามแลงก็ต้อง นวด ให้เจนุ่นเหยียบว่าซั่น ลางมือก็ปวดแฮง มันมีช่วงหนึ่งที่ผมนั่งเฮ็ดรถแล้วรู้สึกว่ามันปวดอยู่แต่ว่ามันหนังเซาเฮ็ดบ่ได้ก็นั่งเฮ็ดอยู่ซั่นล่ะบัดนี้ปวดโอ้ตอนนั้นนี่ปวดแทบย่างบ่ได้เลยครับ ขับโดนๆ อ่าก็จะมีหลายคนนะครับปวด อยู่ที่ว่าอายุส่ำนี้มันสิปวดยามใดนะครับผมอายุส่ำนี้ผมก็ปวดแล้ว แล้วแต่คนนะครับแล้วแต่ ก็หลักๆก็รถหลายครับแล่นงานบ่ค่อยเหลือก็รองมาก็ปวดหลังครับ ถ้าถ้าขับไปอีกนี่โอ้ผมว่าผม ต่อไปอีกจักสามปีสี่ปีนี่ผมว่าผมขับบ่ไหวดอกคันบ่ พักรักษาตัวก่อน ซุมื้อนี้ก็รถหลาย มื้อนี้ก็ เอ่อไกลแน่นะครับแล่นไกลแน่เพราะว่า เพราะว่าหยัง เดี๋ยวนี้นะครับบ่อดินเริ่มจะหายากนะครับบ่อดินเริ่มไกลจากหมู่บ้านไปเรื่อยๆนะครับ แล้ว รถหลายบัดนี้ แย่งบ่อดินกันนะครับ กะ มันก็เลยไกลไปเรื่อยนะครับไกลไปเรื่อยแล้วราคาก็ตัดกันจนถูกลงแล้วที่นี่แล่นไกลปุ๊บค่าใช้จ่ายเฮาค่าสึกหรอค่าน้ำมันก็เพิ่มขึ้นนะครับ มันถึงถึงว่าบ่เหลือ เหลืออยู่ก็เหลือน้อยนะครับพอได้พอได้ใช้พอได้กินได้ใช้แต่ว่าคันสิ ว่าพอได้เก็บนี่มันคือสิบ่พอได้เก็บอะครับ แถวบ้านผมนะแต่ว่าถ้าเป็นแถวอื่นก็ราคาดีอยู่รถบ่ค่อยหลายก็ได้นะครับ จะได้ก็ได้อยู่แล้ว แต่ ขนาดในเมืองว่าราคาดีๆยังตัดราคากันสะซ้ายเลยครับ ยังมีโอกาสหน้าฝนอาจจะได้เข้าไปเรียนในเมืองนะครับตอนนี้ก็ขับเองครับ มีธุระก็จอด บ่มีธุระก็มาขับนะครับ ดีกว่าจ้างเขาครับ จ้างก็บ่เหลือดอกพี่น้องเอ้ยบ่อยากสิพากเลย ไปเรียนงาน สองเดือนสามเดือน ได้เงินมา สามหมื่น สี่หมื่นซ่อมรถเบิด นะครับ ครับบ่ฮู้จังหวะครับบ่ฮู้ใจขับเอียงกะห่างนะครับขี่ช้างช้างก็ตายครับ ตอนนี้ก็บ่ได้ ดูแลเองเฮาก็เจ้าของเองก็ รักษานะครับรู้จักจังหวะรถมันก็ใช้ได้โดนนะครับ ถามว่ามันจะเสียบ่มันก็เสียอยู่แล้วล่ะครับรถใช้งานมันก็เสียอยู่แล้วแต่ว่าเฮาก็รักษาก็ยืดระยะเวลายืดอายุของมันนะครับใช้งานไปได้เรื่อยๆนะครับ เอ่อถามว่าผมสิซื้อถ้าขายแล้วสิซื้ออีกบ่ตอนนี้ยังบ่มีความคิดที่จะซื้อนะครับยัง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 หยุดไว้ก่อนนะครับ แต่ว่าถ้าเศรษฐกิจข้างหน้ามันดีขึ้นกว่านี้ก็น่าจะซื้อนะครับน่าจะนะครับ พอดี <laughs> พอได้มีรถขี่กินเหล้า <laughs> คันพี่คิงนี่เพิ่นว่าโอ้ยพี่บ่ขายดอกบ่มีรถขี่กินเหล้าว่าเด้ บัดนี้เพิ่นไปเกาหลีเพิ่นขายจ่อย เพิ่นกลับมาเดี๋ยวเพิ่นก็ซื้อคือเก่าล่ะครับ คันบ่ซื้อก็บ่มีรถขี่กินเหล้าอีกเออ ขี่รถเก๋ง ออกมากินเหล้าถึกด่าเด้ครับแต่ว่าขี่หกล้อออกมาเฮ็ดงานนี่ยามแลงมากินเหล้านี่บ่บ่บ่ถึกด่า <laughs> เอ้า พอได้หัว ก็ อย่าลืม ติดตามนำเด้อครับฝากกดติดตามนำ ช่องน้อยๆวิวน้อยๆ <laughs> บ่ค่อยได้ถ่ายลงครับโอ้ เอฟ ซี ก็หายเบิดแล้วล่ะ บ่ค่อยได้ถ่ายครับ คาแต่ แล่นดินก็ คาแต่ยาก แล่นดินบ่มีตากล้อง เดี๋ยวสิได้จ้างตากล้องอยู่ดอกรับสมัครตากล้องนะครับ อ่าอายุ สิบแปดปีขึ้นไปครับ ฮอด ฮอดบ่ฮอดสามสิบเด้อยี่สิบถึงยี่สิบถึงเอ่อสิบ สิบแปดปีฮอด ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดปีนี่ <laughs> เอา พ้อกันคลิปหน้าครับผมฝากติดตามนะครับสวัสดีครับ